สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้บอกว่าความคมชัดทั้งภาพและเสียงในรถ MG Extender ครับ กับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ขนาดใหญ่ถึง 10 นิ้วครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามครับ และสุดยอดลำโพงเสียงใส Infinity by Harman ครับ ในรุ่น Alpha ครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับ SUBBOX 10 นิ้ว Alpha Acoustic ครับ จะบันเทิงขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Infinity Alpha 650C ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับ ของเดิมครับ มีขนาดเล็กแค่ 5 นิ้วเองครับ แม่เหล็กเล็กนิดเดียวครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ ดูแตกต่างกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity Alpha 6530 ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามเลยครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ damp ทั้ง 4 บานประตูเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ SUBBOX 10 นิ้ว Alpha Acoustic ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งซ่อนในฟุตบอลได้อย่างลงตัวครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ในรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถ MG Extender เป็นที่เรียบร้อยครับ กับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ในรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับมาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามเลยครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Map ได้เลยครับ ทัชสกรีนลื่นไหลครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 10 นิ้วครับ เดี๋ยวรับชมอย่าง YouTube กันครับ มีทุกคอนเทนต์รับชมครับ YouTube ครับ YouTube ครับ
When the night
ภาพคม ชัด
has come
สีสดใสครับ
and the land is dark
จอใหญ่เต็มตาครับ
and the moon is the only light we'll see.
ดังเมาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
So no, I won't be afraid. So no, I won't be afraid. Just as long
คันนี้มาพร้อมสุดยอดมัน ใส Infinity by Harman ครับ
and you stand, stand by me.
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
So darling, darling, stand
ใสประกายครับ
by me.
Oh, stand by me. Oh,
พลังเบสลึกลอยครับ
stand by me. Stand by me. I won't cry.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long and you stand
และนอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง
by
Google Map ได้ด้วยครับ
darling, darling, stand by.
ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ แล้วยังมีระบบ PIP ด้วยครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ
Me.
Picture in Picture ครับ
Oh, stand
ซ้ายดูหนัง
by.
ขวาแผนที่ครับ
Stand now. Stand by.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Stand by me. Whenever you in trouble, won't you stand by me?
ในส่วนของกล้องมองหลังครับ
Mama.
ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ คันนี้เราติดตั้งเพิ่มเป็นกล้อง AHD ด้วยครับ เส้นเลี้ยวได้ตามวงเลี้ยวพวงมาลัยครับ นี่ครับ พอคืนเกียร์ออกมาหน้าเดิมครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดล้ำแบบนี้ครับ ติดต่อเข้าไปที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ